Hello everyone. Okay, how do you feel today? รู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้นะคะ Today is hot. อากาศร้อนมากเลย ส่วนนักเรียนเป็นยังไงคะ Today we will learn Unit 8 ในเรื่อง How much are they นะคะ เป็นการถามถึงจำนวน เป็น Part 2 นะคะ ก็คือการเรียนครั้งที่ 2 ในเรื่อง How much are they ไปดูกันค่ะ Let's go. โอเค สำหรับสไลด์นี้นะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับ grammar กัน grammar ก็คือไวยากรณ์หรือโครงสร้างของประโยคนั่นเองนะคะ ไปดูกันนะ ว่าโครงสร้างประโยคมีทั้งคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ รูปแบบประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับราคาของอาหาร สิ่งของแล้วก็ผลไม้ นักเรียนจะถามว่ายังไง ถ้าต้องการทราบราคาของสิ่งที่เราจะซื้อไปดูกันนะคะ รูปประโยคคำถามคำตอบสำหรับถามถึงราคาของสิ่งที่มีรูปเป็นเอกพจน์ เอกพจน์ก็คืออะไร อาหารจานเดียว สิ่งของสิ่งเดียว แล้วก็ผลไม้แค่ผลเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเอกพจน์ มีแค่หนึ่งสิ่ง สิ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ ไปดูรูปประโยคคำถามกันรูปประโยคคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ รูปประโยคคำถามและคำตอบมาดูนะคะ โครงสร้างของประโยคนะ โครงสร้างของประโยค จะเป็นการถามด้วย how much เนี่ยก็คือตรงนี้นะคะ how much ตามด้วย verb to be is แล้วก็คำว่า it it ก็คือนี่สิ่งของสิ่งเดียวนะคะ it ก็คือสิ่งของสิ่งเดียวเป็นเอกพจน์นะคะ เป็น how much is it นี่ราคาเท่าไหร่ สมมติว่าเราหยิบผลไม้มานะคะ ก็คือผลไม้แค่ผลเดียว แล้วเราก็ถามว่า how much is it นะคะเวลาตอบนะ เวลาตอบนักเรียนก็ต้องใช้ it นะคะ ใช้ it มาเป็น เนี่ยเห็นไหมคะ it's แล้วก็บวกด้วยราคา ที่จริงตรงนี้เป็นคำย่อของ is นะคะ ถ้านักเรียนไม่ใช้ it is นักเรียนใช้ it's เป็นรูปย่อ apostrophe s ได้นะคะ เนี่ยคือตรงเนี้ยนะคะ เป็น it แล้วก็ apostrophe s เป็น is เวลาออกเสียงจะเป็นออกเสียง is แล้วก็ตามด้วยราคานะคะไปดูโครงสร้างของประโยครูปประโยคตามตัวอย่างนะคะ การตั้งคำถาม How much is it? สมมติว่าเราถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ เวลาตอบเราก็จะเป็น It's 10 บาท มันราคา 10 บาทนะคะก็คือตรงนี้นะ ก็คือ 10 บาทนะคะ หรือมันราคา 10 บาทนั่นเอง ไปดูต่อมาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ grammar ต่อเลยเนาะดูรูปประโยคนะคะ ถ้านักเรียนจะตั้งคำถามนะ สิ่งที่เป็นเอกพจน์ก็คืออย่างเช่นแซนด์วิชเนี่ย มีแซนด์วิชแค่ชิ้นเดียวใช่ไหมคะ รูปประโยคคำถามคำตอบสำหรับถามราคาสิ่งของที่เป็นเอกพจน์ในภาพเนี่ย This picture is sandwich is a sandwich นะคะ ก็คือแซนด์วิชในราคาเท่าไหร่คะ 15 บาท ไปดูเวลาเราตั้งคำถามเราตั้งว่าเป็น How much is a sandwich? นี่เห็นไหมคะ ในโครงสร้างของประโยคเนี่ยเนาะจะตั้งคำถามด้วย how much นะคะ ตามด้วย is เพราะว่ามันเป็นของชิ้นเดียว เป็นเอกพจน์ตามด้วย a sandwich ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือเอาสิ่งของที่เราถามถึงน่ะมาเป็นคำถามนะคะ ก็จะได้ว่าแซนด์วิชชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ถามด้วย how much is a sandwich? ไปดูคำตอบกันนะคะคำตอบก็จะเป็น is ตามด้วยราคา นักเรียนก็มาดูราคาของแซนด์วิชเป็น 15 บาทนะคะ is 15 คือเท่าไหร่คะ 15 ก็คือ 15 ใช่ไหมถ้าเป็นรูปประโยคก็จะได้ว่า อะไรคะ It's อะไรคะ It's 15 บาท เห็นไหมคะ เนี่ย 15 ก็คือ 15 บาท มันราคา 15 บาทก็คือแซนด์วิชชิ้นนี้นะคะ ถาม how much is a sandwich ก็มาดูราคา ราคาเป็น 15 บาท ก็ตอบว่า it's 15 บาท นะคะ โอเค look at the picture เรามาฝึกถามตอบกันดีกว่า เนาะ ในภาพนี้จะเป็น an ice cream cone ใช่ไหมคะ ในราคา 10 บาทนะ ถ้าต้องการทราบว่าไอศครีมโคนชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ นักเรียนก็จะถามว่า how much is an ice cream cone นะคะ How much is an ice cream cone เวลาตอบก็ถามเวลาตอบแทนไอศครีมโคนด้วย it's นะคะคำ pronoun แทนไอศครีมโคนก็คือ it it's เป็นรูปย่อ is 10 บาทนะคะไอศครีมโคนชิ้นนี้มันราคา 10 บาทนั่นเองนะคะโอเคค่ะ practice in pair ก็คือจับคู่ฝึกบทสนทนานี้เนาะ Ask and answer with your partner ฝึกถามแล้วก็ตอบคำถามกับคู่ของตนเอง แต่นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็ฝึกสนทนากับครูได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนดีกว่านะคะคำศัพท์ที่คุณครูสอนไปแล้วเนาะมีคำว่าอะไรบ้างคะ มี an ice cream cone ก็มีราคา 10 บาท ใช่ไหมคะ A piece of chicken ไก่1ชิ้น 10 บาท นี่เห็นไหมคะคำว่าชิ้นก็คือ a piece of นะคะ a piece of ก็คือชิ้นเดียว a piece of chicken ไก่1ชิ้น a sandwich แซนด์วิช1ชิ้น ราคา 15 บาทนะคะ A hot dog a hot dog 15 บาท A can of soda a can of soda a can of soda แทนคำว่ากระป๋องนะคะ โซดาเขาขายเป็นกระป๋องใช่ไหม ก็เป็น a can of soda นะคะ ราคา 13 บาทนะคะ ต่อไป a bowl of noodle a bowl of noodle ก๋วยเตี๋ยว noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ a bowl of ก๋วยเตี๋ยวเขาจะขายเป็นชามใช่ไหม a bowl of noodle ก็ก๋วยเตี๋ยว1ชามนะคะ ต่อไป ถ้าเป็น milk milk เนี่ยแกขายเป็นกล่องใช่ไหม a carton a carton ก็คือกล่องนะคะ a carton of milk นมหนึ่งกล่องนะคะ ราคา 12 บาทนะคะ 12 บาท อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าเอาโซดาเนาะ เราก็ตั้งคำถามด้วย how much ใช่ไหมคะ how much ตามด้วย verb to be ใช่ไหมคะปากกาครูก็เขียนไม่ได้เนาะช่วงนี้เนี่ยเขียนได้แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการเป็นโซดานะคะ ราคาโซดาเท่าไหร่ แล้วก็มาถามว่า how ใช่ไหมคะ how much how much is ตามด้วย is เพราะว่าโซดากระป๋องเดียวใช่ไหมเราก็เอาคำศัพท์โซดามา how much is อยู่ตรงไหนล่ะ How much is a can of soda แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมาย question mark อันนี้คือคำถามนะคะ โซดาป๋องนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เวลาตอบ a can of soda หนึ่งกระป๋องเราใช้ pronoun it แทนเป็น it apostrophe s นะคะ it's ราคาเท่าไหร่คะ ราคา 13 บาทก็เป็น13 เขียนว่าเธอใช่ไหมคะ 13 บาท เนี่ยเห็นไหมคะ ง่ายไหม ไม่ได้ยากเลยเนาะ ถ้าต้องการถาม a hot dog ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาa hot dog เนี่ยมาแทน a can of นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย a hot dog ก็ถามว่า how much is a hot dog เวลาตอบก็เป็น is 15 บาท hot dog ราคา 15 บาท ใช่ไหมคะ หรือจะเอาคำว่า a carton of milk ก็เป็น how much is a carton of milk เวลาตอบก็ตอบเป็น is 12 บาท เนี่ยไม่ยากเลยนะคะนักเรียนไปฝึกทำกันเลยนะคะ โอเค look at the picture นะคะ practice in pair เรามาถามตอบฝึกแต่งประโยคถามตอบกันดีกว่าเนาะภาพที่คุณครูให้มานะคะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพภาพอะไรคะ เป็นภาพไก่ใช่ไหม เป็นภาพไก่หนึ่งชิ้นแล้วก็ a bowl of noodle a piece of chicken ก็คือภาพตรงนี้ A piece of chicken แล้วก็ a bowl of noodle ไก่หนึ่งชิ้นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม ไปดูเวลาตั้งคำถามกัน โอเคค่ะ ในภาพที่หนึ่ง a piece of chicken เราอยากจะทราบราคาใช่ไหม เราก็มาถามว่า how much is a piece of chicken เนี่ย ตรงเนี้ย a piece of chicken ก็มาจากเนี่ยรูปเนี่ยเอามาใส่คำถามตรงนี้นะคะ เนี่ย เห็นนะ เป็น how much is a piece of chicken เวลาตอบเนี่ยก็เป็น It's 10 บาท 10 บาทเนี่ยก็เอามาจากราคาตรงนี้ โอเคนะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ต่อไป number two เป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้หรือชามนี้ราคาเท่าไหร่ เราก็นำเอา a bowl of noodle มาเป็นคำถามเพราะว่าเราอยากทราบราคาของก๋วยเตี๋ยวชามนี้ใช่ไหม ก็จะเป็น how much is a bowl of noodles นะคะ เวลาตอบก็เอาราคามาตอบ ราคา 20 บาท ก็เป็น is 20 คือ 20 ใช่ไหมคะก็ตามด้วยบาทก็เป็น is 20 บาทนะเห็นไหมยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้านักเรียนจำโครงสร้างให้ได้นะคะ เพราะว่าการถามด้วย how much เนี่ยนะคะ ก็คือการถามถึงเวลา อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ Excuse me please I'm sorry การถามถึงราคาตามด้วย verb to be เพราะว่าเป็นของชิ้นเดียว แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เราจะถามถึงเนี่ยนะคะ เราอยากทราบราคาอะไรเราก็เอาสิ่งนั้นมาเป็นคำถามได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเลย Look at picture ask and answer the questions ถามแล้วก็ตอบคำถาม by using the picture ภาพที่คุณครูให้มาก็มีคำว่า hot dog a hot dog 15 บาท โอเค ภาพที่ 2 a carton of milk 12 บาท ใช่ไหมคะ ต่อไป a can of soda 13 บาท ไปดูกันนะคะ How much is นักเรียนเติมอะไรลงไป นักเรียนก็เอาตรงเนี้ยนะคะ ก็คือเนี่ย a hot dog เนี่ยมาเติม เพราะว่าเราเป็นภาพ hot dog ใช่ไหม เราอยากจะทราบราคาของ a hot dog ใช่ไหมคะ ก็เป็น how much is a ครูจะทำให้ดูสักข้อหนึ่งนะ a hot dog นี่นะคะ โอเค เวลาตอบตอบยังไง ก็เป็น is ก็ไปดูราคา it ราคา 50 15 ก็คือ 15 15 B A T H 15 บาทนะคะเป็น it's 15 บาท ราคา 15 บาทนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำเนาะทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ไม่ยากเลยเนาะข้อที่ 2 ก็ How much is a carton of milk? It's 12 บาท ใช่ไหมข้อที่ 3 ก็ How much is a can of soda? ก็เป็น It's 13 บาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปทำเองนะตรงนี้ครูจะลบออกเนาะถ้าคนไหนดูคลิปที่ครูสอนก็จะตอบได้นะคะ ให้ไปทำมาเองนะโอเคเลยนะคะ มีอยู่ 3 ข้อนะคะนักเรียน โอเคทำได้ไหมทำได้ไปทำเลยนะคะ 3 ข้อนะ โอเค see you next time.